ครับสวัสดีครับนี่ผ้ามานัดบ้านมงไข่เฮาครับผม นี่คือนัดมงไข่ครับอ่าโรงเรียนครับผม สนามม้าเก่าครับพี่น้อง คือนัดมงไข่ครับมื้อนี้ ศุกร์วันที่สิบสามครับผม ลูกค้ากำลังลงยางครับ จับจ่ายซื้อของผักสดอาหารสดมีหลายๆอย่างพี่น้อง ประมาณนี้ครับ พี่น้องก็เบิ่งภาพรวมไปนำกันครับ นี่คือนัดบ้านมงไข่ครับ นัดน้อยๆครับนัดบ่ใหญ่ครับ พอประมาณ ลูกค้าหลายครับลูกค้าหลายพอประมาณ แต่แม่ค้าก็บ่หลายครับ ตอนนี้ก็เวลาค่ำลงมาแล้วครับ อากาศเย็นๆแล้วครับพี่น้อง ลูกค้าก็เริ่มลง จับจ่ายซื้อ ของซื้อผักครับ
ส่งไม่เอ่ย มา เอารางวัลที่หนึ่งพอมา
อืม
เลขอิหยัง
อืม
เลขมันภาพเลขอิหยัง
บ่จำเด้เราบ่สนใจกับเลขมันบ่จำเด้ <laughs> ไปซื้อให้เลาก็ซื้อโลด ครับประมาณนี้พี่น้อง ผู้เพิ่นหา รางวัลก็หามาให้แล้วครับพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งได้อลูกเด้อ
<laughs> เออ หาความรวยมาให้ลูกให้หลานเอา
สองมือรวยเด้อ
ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ ทั้งสองร้อย ด้วยกัน สองล้าน